นี่ควันจากท่อไอเสียเหรอเนี่ย อุ้ยตายแล้วไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะมองผิดไปนิดเดียวนึกว่าใครมาปล่อยควันแถวนี้ที่ไหนได้คะเป็นไอน้ำร้อนจากน้ำพุร้อนที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางนี่เองค่ะโตใจหมดเลยอ่ะ ที่นี่นะคะเขาได้รับการจัดการอย่างดีการันตีด้วยรางวัล Tourism Award เลยนะคะขอบอก เนี่ยค่ะถ้าใครรู้สึกเหนื่อยๆเมื่อยๆนะคะก็ลงอาบลงแช่ที่แอ่งน้ำอุ่นที่อยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนได้เลยนะคะรับรองว่าจะรู้สึกผ่อนคลายแถมยังช่วยรักษาโรคผิวหนังบางชนิดได้อีกด้วยค่ะ โอ้ยเดินมาไกลขนาดแต่จะใกล้จะไกลตัดใดไปแอวแล้วก็ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมตัวนะเจ้า